สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Windows 11 นะครับ กับวิธีการปิดหรือย้าย page file ใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมทำคลิปในการย้าย page file ใน Windows สิบ ไปแล้วนะครับ แต่มีน้องๆสอบถามว่า เอ๊ะ เจ้า Windows 11 เนี่ยมันทำได้ไหมนะครับ ย้ายได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับว่า Windows 11 ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วย้ายแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดหรือย้ายตำแหน่ง page file ใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้า Page File หรือ Virtual Memory นะครับประโยชน์มันคืออะไรนะครับ อ่านด้านล่างได้นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง พี่ก๊อฟขออนุญาตยกลิงก์มาจากคุณ iShare นะครับเขาอธิบายได้ดีมากนะครับ แต่ว่าของ Windows สิบ Windows 11 ก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ เอาละเข้ามาดูวิธีการปิดนะครับ หรือการย้ายตำแหน่งกันดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับให้กดมาที่ Search นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า View นะครับ แล้วก็หาคำว่า Advanced นะครับ View Advanced System Setting นะครับ กดเข้าไปนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะนะครับ shortcut แบบนี้กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้กดมาที่หัวข้อเจ้าตัวนี่ฮะตัว Advanced นะครับ แล้วกดมาที่ Performance กดมาที่หัวข้อ Setting ครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ Advanced นะครับ หัวข้อ Advanced นะ ตรงนี้ครับ Virtual Memory นะครับ Virtual Memory ก็คือการสร้าง Page File ก็คือสร้างไฟล์นะครับสำรองไว้นะครับ เวลาเกิดแรมไม่พอมันก็จะมาดึงข้อมูลตรงนี้นะครับสำรองข้อมูลไว้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถช่วยทำให้เขาเรียกว่าแรมเสมือนแล้วกันนะครับ เรียกการใช้งานได้ นั่นคือสมัยก่อนเนี่ยแรมมันเขาเรียกว่ามีน้อยมากประมาณสี่กิก แปดกิก ปัจจุบันเนี่ยแรมโดยส่วนใหญ่ของคนที่ใช้งานพวก gaming สาย gaming หรือสายคอมพิวเตอร์เนี่ยจะ สิบหก แล้วอย่างพี่ก๊อฟก็ สิบหก แล้วนะครับ ก็สามารถถ้าเกิดไม่จำคือต้องบอกว่าโปรแกรมบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นซีเรียสต้องการใช้งานเนี่ยอาจจะปิดมันก็ได้ เพราะว่าการสร้าง page file เนี่ยนะครับไว้ที่ไดรฟ์ C เนี่ยของมันเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราทำงานจะมีความซ้ำซ้อนก็คือแรมก็ทำงานแล้วก็มาเรียกข้อมูลจากไดรฟ์ C ไปด้วย เพราะระบบมันจะทำงาน auto นะครับถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้งานตัว page file ตัวนี้นะครับเราก็ปิดมันไป วิธีการนะครับเข้าไปปิดนะครับกดมาที่ Change นะครับแล้วก็กดมาที่ตอนนี้ถ้าเกิดกดเข้ามาเนี่ยจะเป็น automatic นะครับตัว manage ไว้นะครับก็กดเอาออกครับ จากนั้นนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ไดรฟ์ C อย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่ามันไปสร้างไว้ที่ไดรฟ์ C เวลาเราเรียกข้อมูลเถิดระบบมันจะทำงานเองพร้อมกันเนี่ยทำให้ไดรฟ์ C ทำงาน สอง แบบนะครับโปรแกรมก็อ่านด้วยอ่านไปด้วย แล้วก็ยังมาดึงไอ้เจ้าตัว page file ไปด้วย เราต้องถ้าแนะนำก่อนก็คือถ้ามีแรมเหลือนะครับไม่จำเป็นต้องใช้งานเขาเรียกว่าแรมเพียงพอแล้วอาจจะปิดเลยก็ได้ก็กดมาที่ไดรฟ์ C นะครับที่นี้เนี่ยครับสร้างตัว manage ไว้นะครับตัว virtual memory ไว้นะครับ ก็มาติ๊กที่หัวข้อ no paging file นะครับ กด set ครับ แล้วกด yes นะครับ มันก็จะเป็น none ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือไม่มีการสร้าง virtual memory ไว้แล้วนะครับ แล้วกดโอเค นะครับปุ๊บนะครับ แล้วกดโอเค Apply กดโอเคต่างๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ในกรณีที่เฮ้ยแรมอาจจะเป็นแค่สี่กิกแปดกิกแล้วก็ไม่มั่นใจว่าแรมเพียงพอหรือเปล่านะครับกับโปรแกรมที่เราใช้งานนะครับ เราก็กดไปที่เดิมนะฮะ คราวนี้เราจะไม่ปิดนะครับ แต่เราจะย้ายนะครับ ก็กดมาที่หัวข้อ Advanced เหมือนเดิมนะครับ กด Virtual Memory นะครับ กด Change นะครับ คราวนี้เราจะย้ายแล้วนะฮะ เมื่อกี้เราปิดใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะย้ายไปไดรฟ์ D นะครับ ใครที่มีฮาร์ดดิสก์เนี่ย พี่ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติมีไดรฟ์ C เป็น Solid State ไดรฟ์ D เป็นฮาร์ดดิสก์ปกติเนี่ยเหมาะมากนะครับ เพราะว่าตัว Solid State เนี่ยมันจะมีการนับรอบการเขียนการอ่าน แต่ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขา random เขียน random อ่านเนี่ยก็คือโอกาสที่ฮาร์ดดิสก์จะเสื่อมนะครับน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ Solid State Solid State เนี่ยเขานับเป็นรอบนะครับ ยิ่งใช้บ่อยมันก็ยิ่งยิ่งทำให้รอบมันหมดอายุเร็วนะครับ ก็หลักการก็คือสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการเปลี่ยนเป็นไดรฟ์ D นะครับที่เป็นฮาร์ดดิสก์นะพี่ก๊อฟก็จะติ๊กตรงนี้นะครับ กดได้เลือกได้ สอง แบบครับ แบบแรกคือให้ระบบมันทำงานเองเลย System Manage นะครับ ก็คือกันออกมาเลยนะครับ ก็กด Set นะครับ ระบบก็จะทำงานเลือกคัดเขาเรียกว่าแบ่งพื้นที่จำลองแรมมาให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ในกรณีที่เราบอกว่าเราจะต้องการตั้งค่าเองนะครับแรมเราสามารถกดเข้าไปครับนะครับ แล้วเราก็เลือกเลยว่าเอ๊ะเราต้องการใส่ประมาณเท่าไหร่ เริ่มต้นอาจจะเป็นอ่าหนึ่งกิกนะครับ สูงสุดเนี่ยอ่าประมาณห้ากิกอ่านะครับนี่ฮะห้าพันพี่ก๊อฟอย่างนี้นะ แล้วกดเซตนะครับ นี่นะกดเซตเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วกดโอเค yes นะครับโอเคโอเคพอกดโอเคเสร็จปุ๊บ มันจะทำให้การ restart เครื่อง แค่ restart เครื่องก็ระบบก็ทำงานปกติแล้วครับ นี่คือการเซตในตัวของเจ้าตัว Page File นะครับ หรือ Virtual Memory ใน Windows 11 ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันวันนี้ครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ